น้องๆนักศึกษาอาชีวศึกษาพิจิตรค่ะทำกิจกรรม Fix it Center ให้บริการตรวจสภาพรถยนต์และรถจักรยานยนต์ 20 รายการฟรีค่ะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ ที่จุดบริการบนถนนทางหลวงหมายเลข 117 บริเวณหน้าหมวดทางหลวงวชิระบารมี จังหวัดพิจิตร นอกจากจะมีหลายหน่วยงานบูรณาการการดูแลประชาชนแล้วที่จุดนี้ค่ะ วิทยาลัยเทคนิคจะจัดศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน Fix it Center นำนักเรียนนักศึกษาอาชีวะจิตอาสา และครูอาจารย์สาขาวิชาช่างยนต์ ให้บริการตรวจเช็คสภาพรถยนต์และรถจักรยานยนต์ฟรีค่ะ รวมทั้งบริการเครื่องดื่ม ผ้าเย็นที่นั่งพักผ่อนและแนะนำข้อมูลเส้นทางแก่ประชาชน ผู้เดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ด้วย ตามเส้นทางถนนสายหลักและสายรองทั่วประเทศ ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยจุดสังเกตค่ะคือเต็นท์สีม่วง ภายในศูนย์จะให้บริการตรวจเช็คสภาพความพร้อมของรถยนต์และรถจักรยานยนต์จำนวน 20 รายการ ในช่วงเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ และจะเปิดให้บริการจนถึงวันที่ 17 เมษายนศกนี้ เพื่อสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนแก่ประชาชนที่เดินทางทั้งไปและกลับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ